กักตัวคือกักตัวจริงๆ ต้องกักจริงๆนะวัคซีนลดความสูญเสียได้ ขอให้ไปฉีดวัคซีน สวัสดีครับผมพันโทสรวิทย์สุบุญครับ เชื้อไวรัสโควิด มันก็คือเชื้อโรคไวรัสเนี่ยต้องมาสู้กับภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงพอ เราจะสามารถสู้กับไวรัสได้ด้วยตัวเอง ทำภูมิต้านทานตัวเองให้แข็งแรงที่สุดพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับดื่มน้ำเยอะๆทำจิตใจ <laughs> ให้ผ่องใส ให้สดชื่นเบิกบานอย่าไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะและตอนนี้มันมีตัวช่วยหลายอย่างที่ทางสาธารณสุขเขาก็มีการแนะนำมาคือพวกสมุนไพรนะครับฟ้าทะลายโจรก็ทานได้ในอัตราส่วนที่เขาแนะนำมา ว่าใครจะกินแบบป้องกันหรือถ้าเกิดเป็นโควิดแล้วต้องกินกี่เม็ดอะไรอย่างเงี้ยมันมีโดสบอกอยู่แล้วก็เอาเหล่านี้คือสิ่งที่หาทางป้องกันอันนี้คือการรับผิดชอบตัวเอง แต่สิ่งที่จะต้องทำและขอมาร์กไว้เลยว่าสำคัญไม่แพ้กับการรับผิดชอบตัวเองคือการรับผิดชอบต่อสังคม กักตัวคือกักตัวจริงๆต้องกักจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ครับถ้าเรารู้ว่าเราติดเชื้อไวรัสแล้วเป็นผู้ที่มี ผลบวกแล้วอะ คำว่ากักตัวคือคุณต้องไม่ออกไปเจอใครจริงๆนะเพราะ หนึ่งคน มันกระจายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ ที่เราเจออย่างทุกวันนี้มันก็มาจากขั้นต้นคือ1คนใช่ไหมล่ะ2ถ้า เราเป็นคนที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง สมมุติว่ามีคนในบ้านเรา ติดโควิดขึ้นมาแล้วเขาต้องอยู่บ้าน โหอย่างนี้ต้องยิ่งดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับการแยกข้าวของเครื่องใช้อะไรให้ชัดเจนและในเมื่อตัวเองเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดขนาดนี้ กักตัวก็ต้องกักจริงๆนอกจากการดูแลตัวเองอันนี้แล้วก็ขออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการฉีดวัคซีน วัคซีนมันช่วยเราได้จริงๆมันไม่ได้ช่วยให้การติดเชื้อเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีโอกาสติดเชื้อน้อยลง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะ แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ การดำเนินโรคของมันจะช้ามากถ้าภาษาชาวบ้านคือมันไม่ลงปอด ถ้าภาษาแพทย์ก็คือมันจะไม่เป็นหนัก ให้ง่ายกว่านั้นก็คือ มันติดได้แต่มันไม่ตายวัคซีนลดความสูญเสียได้ ขอให้ไปฉีดวัคซีนสิ่งที่ดีที่สุดของเราณตอนนี้ มันอาจจะยังมาไม่ถึง เอาสิ่งที่เหมาะสมกับเราที่สุดไปก่อนละกัน เหมาะสมกับเราที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันขึ้นมาณวันนี้และเดี๋ยวพอตลาดมันเปิดกว้าง อยากฉีดตัวไหนค่อยไปฉีด ไม่ต้องรอถ้ามีโอกาสเลือกได้โอเคเลือกคนทุกคนต้องเลือกสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดของตัวเองอยู่แล้ว